いい。
สวัสดีค่ะ ช่องยายดอก ชาแนล ชาแนล มาแล้วค่ะ เพื่อนค่ะ เอาคอนยักกุคอนยักกุ จากภาษาไทยแปลว่าอะไรค่ะบ่ฮู้จัก ออกสังค่ะ ออกสังบ้านนู้นบ้านนี้ กรุณามาบอกยายดอกเลยเด้อ อันยายดอกแปลว่าเป็นค่ะ คือเขาทำมาอันเป็นซาซิมิก็ได้ค่ะ ตอนนี้พี่เทรุนะคะ เจ้านายเจ้านาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้านายเพื่อนเจ้านายเอามาให้ ก็คีรูจะกินค่ะซาซิมิแต่ยายดอกมักซาซิมิแซลมอนจ้ะ แต่โอเคค่ะนี่นี่นี่เนื้อน่ากินว่าค่ะน่ากินบ่เจ้านายทำน่ากินบ่เป็นตะกินอยู่ได้ล่ะ เอ้ย มะเขือกะหลังบ้านอันอันนี้ก็แค่ร้อยกะหลังบ้านเป็นแบบนี้ค่ะ ของ โอ้ยยุงกัด
じゃ、じゃ、ま、じゃ、パシチョでと思ってるの。
เอาค่ะ เอาขอตัวว่าด้วยเนี่ยอันเพิ่นสิอ่างยุงกัดเพิ่นพะนะ เฮามันไปตบให้
まあいいや、はいはい。
หมายว่าสั่นเพิ่นว่าอะไรก็ได้พะนะ พูดภาษาไทยสิคะตบยุงหน่อย
ムント。
<laughs> บอกว่ามึงตบตบตบยายดอกพะนะ อันอันภาษาภาษาภาษาไทยไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะ ได้วันละคำสองคำ
คิว
อ่าอ่าหนึ่งคำ
นุ้งก็สองคันนะครับ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้หน้าส้นตีนอีดอก
ไม่พูดดีกว่า
นั่นได้เบิร์ดคำบดีค่ะ นี่ค่ะน่ากินไหมคะคอนยักกุ อันเยดอกก็กินไม่ได้หลายดอกค่ะ เพราะว่า มันเป็นอะไรไม่รู้แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่ด้วยกันแต่โอเคนะออกสั่งก็สิเข้าใจเนาะ ใช่ไหมคะโอเคอาริกาโตเน่พี่เทลูขาเจ้านายเจ้านาย โอเคค่ะน่ากินไหมคะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคน